การเงินนี้ผมต้อง ย้ายที่3ครั้ง นะครับ เพื่ออธิบาย การเงินนะครับ ก็ เพื่อให้ประชาชนนั้นหลุดพ้นจาก สภาพที่เป็นอยู่กันนะครับ เราก็จะยกระดับอัปเกรด ประชาชน ขึ้นมาเป็น พลเมืองต้นแบบโลกที่มีฐานะ นะครับ ฐานะสูง สูงส่งกว่าทุกวันที่เป็นอยู่เนี่ย นะ เพราะนั้นก็ขอทุกท่านตั้งอกตั้งใจฟังกัน นะ ตั้งอกตั้งใจตั้งสมาธิ ให้มากกว่าไปฟังผู้พรรคการเมือง ซึ่งท่าน เป็นกบต้มมาตลอด ถูกเขาต้มมาตลอดนะ ที่นี่ไม่ได้มาหลอกลวงท่านนะที่นี่มาทำให้ท่านเป็นเจ้านายเลยอ่ะเป็นเจ้านายเป็นเจ้าของประเทศที่แท้จริงเลย ไม่ต้องมาอาศัยตัวแทนใดๆสิ้น นะไม่ต้องไปฟังเขาหลอกลวงท่านด้วยนโยบายอย่างโน้นอย่างนี้ นะ10,000พันท่านก็ไม่ได้ ที่นี่ให้100,000เดี๋ยวจะจัดให้ว่า100,000ท่านได้อย่างไร เดี๋ยวผมจะอธิบายนะ เดี๋ยวผมอธิบายให้จบก่อนว่า ไอ้ที่ท่านได้10 ล้านเนี่ย ด้านได้10คือจริงๆท่านได้20 ล้าน มูลค่าท่าน20 ล้าน แต่แบ่งเป็นภายในประเทศ10 ล้าน ต่างประเทศอีก10 ล้าน ผมกำลังพูดถึงภายในประเทศ10 ล้านอยู่ แล้วมันแบ่งออกมาจนถึงล้านสุดท้ายแล้ว นะ อธิบายล้านสุดท้ายให้ท่านฟังไปแล้วนะ ก็คงจะงงตรง ตอนท้ายซึ่งเป็นภาษี10%นะ แล้วมันแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งจ่ายเป็นภาษีอีกส่วนหนึ่งจ่ายเป็นค่าลิขสิทธิ์พอจะเข้าใจไหมครับ ซึ่งเราต้องจ่ายอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าทำงานโปรเจกต์อะไรแล้วแต่เป็นเรื่องธรรมดา รัฐท่านมีรายได้ก็ต้องจ่ายให้รัฐ เรามีรายได้ถึงแม้จะเป็น รายได้จาก น้ำพักน้ำแรงที่เราเซ็น มีวินัยอยู่40 ปีอ่ะ ก็ถือว่าเป็นรายได้ รัฐถือว่าเป็นรายได้ ก็ต้องจ่ายให้รัฐไป 5% นะ ส่วนอีก 5% นั้นเป็นค่าจัดการค่าลิขสิทธิ์และก็การจัดการ ก็ต้องจ่าย ซึ่งมันไม่ได้แพงเลยนะมันคุ้ม เมื่อเราจ่ายไปแล้วเนี่ยไอ้ 5% เนี่ยผมกำลังอธิบาย 5% 5% เนี่ยนะผม ตัดมา 4% นะ ผมตัดมา4ผมเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ทั้งหมด 5% เนี่ยผมได้เป็นของผม แต่ผมจะเอา 4% เนี่ยมาให้ประชาชน มาให้ประชาชนที่อยากจะรื้อล้างประเทศไทย พบปัญหาประเทศไทยเป็นแบบนั้นแบบนี้ อยากจะรื้อล้างประเทศไทยใหม่ นั่นแหละท่านเข้ามาที่นี่ ที่นี่มีเงินในตรง 4% เนี่ยแหละให้ท่าน แต่ว่าท่านต้องเข้ามาเป็นทีม เพราะเราอยู่ในยุคร10ก็ต้องมี10ทีม10ทีม เพราะเราจะสร้างกิจดาพิหารในยุคร10ก็ต้องมี10ทีมนั่นเอง โดยมีประธานและรองประธาน รองประธานมี4คน รองประธาน4คนนี่แหละครับที่ต้องไปดูแลกระทรวง3กระทรวงและกระทรวงใหม่1กระทรวง เพราะฉะนั้น ท่านจะได้เงินสนับสนุนกระทรวงละ100,000เนี่ยที่ได้จากไอ้4% เนี่ย นะกระทรวงละ 1% เนี่ย ท่านคิดดูว่ามีเป็นเงินเท่าไหร่มาดูกันนะ สมมุติประชากรมี50ล้านคนใช่ไหม ไอ้50% เอาคูณแสนแล้วกัน เพราะมัน กระทรวงละ100,000 100,000คูณ50ล้าน นะ100,000คูณ50ล้าน50ล้านเติมศูนย์เข้าไปอีก5ตัวถูกไหมฮะ นะ50ล้านเติมศูนย์ไปอีก5ตัว เติมศูนย์ตัวที่1ก็จะกลายเป็น500ล้าน500ล้าน แล้วก็มาเป็น 5,000 ล้าน 50,000 ล้าน 500,000 ล้านก็ล้านล้านสรุปแล้วเป็นเงิน ล้านล้านลงท้ายด้วยล้านล้านก็เป็นเท่าไหร่ เป็น เป็นล้านล้านบาท ถูกไหม เพราะว่านั่นมัน กระทรวงละ1ล้านถูกไหม อ๋อคูณได้50ล้านคนใช่ก็เป็น5ล้านล้านบาท นะผมไม่ทราบว่าถูกอันนี้คิดด้วยสมองนะอาจจะคลาดเคลื่อนได้ สมมติว่าได้ ไป5ล้านล้านบาทถูกไหมฮะ กระทรวงละ100,000 50ล้านคน เติมศูนย์เข้าไป5ตัว ถูกไหมครับเติมศูนย์ไปตัว ศูนย์ตัวที่1มันทำให้10กลายเป็น100ก็กลายเป็นจาก50ล้าน คนก็กลายเป็น100ล้าน พันล้านหมื่นล้านแสนล้าน ล้านล้าน ก็กลายเป็น5ล้านล้าน นะ กลายเป็น5ล้านล้าน นะครับ5ล้านล้านเนี่ย กระทรวงหนึ่งได้ไป5ล้านล้านบาทในระยะ10ปี ก็เท่ากับปีละ500,000 ล้าน ปีละ500,000 ล้านจะใช้ไงใช้ให้หมด จะใช้ไง ถ้าเห็นภาพปีนึงโอ้โหมันเยอะมากมาย ผมว่าตัวเลขนี่มัน มันยังไงมันถูกป่ะ <laughs> มันเยอะเกินมหาศาล นะ อันนี้ให้เห็นภาพนี้ก่อน ว่าเงินแค่จำนวนนี้มันทำให้ท่านโอ้โห มีเงินที่จะพัฒนาในแต่ละกระทรวงได้อย่างเต็มที่เลย โอ้เงินตั้งเป็นล้านล้านมันพัฒนาได้อยู่แล้วดังนั้นท่านอยากจะพัฒนาประเทศไทยแบบไหนอย่างไร เข้ามาเลยรีบเข้ามา รีบเข้ามาเงินนี่มันรออยู่นะ เงินไม่ต้องรองบประมาณไม่เกี่ยวงบประมาณเงินนี่มาจากเงินของประชาชนนี่แหละครับ เงินที่ประชาชนทำสัญญาเซ็นเป็นมนุษย์ทองคำวินัย40ปีเนี่ยแล้วต่างประเทศเขาเอาด้วย เมื่อต่างประเทศเอาด้วยปุ๊บท่านจะได้คนละ20ล้านอ่ะแล้ว20ล้านแบ่งภายในประเทศ10ล้านต่างประเทศอีก10ล้านอันนี้เรากำลังพูดถึงภายในประเทศท่านได้คนละ10ล้าน10ล้านผมก็อธิบายไปแล้วว่ามันหมดไปอย่างไรจนกระทั่งถึงล้านสุดท้ายล้านสุดท้ายผมก็แบ่งให้เห็นแล้วมันเป็น5ล้านสำหรับภาษีของรัฐอีก5ล้านเป็นค่าลิขสิทธิ์และค่าจัดการและค่าลิขสิทธิ์จัดการเนี่ยผมแบ่งอีก4ย้อนกลับไปให้ ประชาชนอะ ที่อยากจะแก้ปัญหาประเทศชาติอะท่านก็เข้ามาเอานี้เงินนี่มีรออยู่ ดังนั้นคนเก่งคนฉลาดแต่ไม่มีทุนมาที่นี่เลยรีบ มาแก้มาสร้างโมเดลใหม่ๆให้กับประเทศไทย นะซึ่งมีหลายเรื่องที่คนไทยเก่งๆทั้งนั้นแต่ไม่มีทุน พอได้ทุนปุ๊บท่านนั้นโอ้โหประเทศไทยจะพุ่งทะยานเป็นชาติมหาอำนาจอย่างแน่นอนเพราะคนเก่งคนฉลาด ได้ทุนแล้ว จากที่ผมให้เนี่ย นะเพราะฉะนั้นรีบเข้ามาเลยนะรีบเข้ามาเลยนะครับ สี่ทีมนะฮะ เป็นนี้รีบเข้ามามันเป็นเงินที่ผม ให้ประชาชนไปชนก็เข้ามาจัดการ ค่าตัวท่านก็ได้โอ้โหผมเซตไว้ เฉพาะ เจ้าหน้าที่ก็คนละ ตั้ง400ถึง 1,400 ล้านนะถึง 1,000 ล้านนะค่าตัวคนหนึ่งหนึ่งถ้าเป็นประธานเนี่ยได้ 1,000 ล้าน โดยท่านไม่ต้องไปโกงไปอะไรเลย แค่ได้ตำแหน่งนะได้เงินไปแล้ว 1,000 ล้าน ที่เหลือก็ทำงานไป ทำงานให้ ทำงาน ไม่สมหน้าที่หรืออะไรก็ต้องมีการปรับลดกันเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องทำงานกันเต็มที่ เงินก็เขาก็ที่นี่จ่ายเต็มที่อยู่แล้ว นะอยากแก้ไขอยากทำอะไร เงินรออยู่เต็มหมดเลย รีบมาด่วน นี่คือเงินจริงๆนะครับ ถ้าต่างประเทศ say yes ทำยังไงให้ต่างประเทศ say yes ต่างประเทศจะ say yes ก็ต้องเมื่อประชาชนทั้งประเทศเนี่ยติดธงสี่พิหลักทั่วบ้านทั่วเมืองทุกบ้านติดธงอ่ะ ร่วมกันติดธงฮะร่วมกันติดธงทั่วบ้านทั่วเมืองเลย ติดธงไม่ได้ยากนี่ไม่ได้เหนื่อยยากลำบากเลย งานผมไม่ได้เชิญชวนท่านไปต่อสู้กับใคร บนถนนไป ต่อต้านใครประท้วงใครด่าใครว่าใครเผาบ้านเผาเมืองไม่มี คนละเรื่องเลย เป็นเรื่องของการที่ทำภายในบ้านไม่ต้องไปมาถนนไม่ต้องออกนอกถนน ท่านนั่งภายในบ้านนั่งดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตย ดูแล้วปัญญาก็จะเกิดเป็นโสดาบันธิปไตย เมื่อปัญญาเกิดเป็นโสดาบันธิปไตยท่านก็ส่งใบแสดงเจตจำนง แค่ส่งกระดาษ A4 แค่นั้นเองทำให้ท่านได้20 ล้าน ทำไมจะไม่ส่งทำไมจะไม่ทำไม่ได้หนักหนาไม่ได้เหนื่อยยากลำบากเลย ส่วนที่ท่านส่งกระดาษ A4 น่ะท่านถูกหลอกไปเวลาเลือกตั้งทำไมท่านไปน่ะกระดีกระดาจะไปเลือกตั้งกันโหดีอกดีใจได้เลือกตั้ง ทิ้ง ทำงานก็ทิ้งงานไม่เอา รายได้วันนี้ไม่เอาไปเลือกตั้งดีใจไปเลือกตั้งทิ้งเงินค่าแรงวันนี้300 500ทิ้ง นั่งรถแท็กซี่เสียไปอีก200-300เพื่อจะมาไปเลือกตั้งไปเลือกใครไปเลือกเก้าอี้เขานั่งโอ้โถเอ้ย ท่านถูกหลอกมันไม่รู้ตัวไปเลือกเก้าอี้ให้เขานั่ง พอเขาได้นั่งเก้าอี้เขาก็ยกมือแล้วแทนที่ก็ยกมือให้เป็นประโยชน์แต่กับประชาชนเขาไม่ยกมือให้นะเขาไปยกมือเป็นประโยชน์กับ พรรคการเมืองถ้าเขาไม่ยกมือให้พรรคการเมืองเขาจะถูกพรรคการเมืองถีบออก เพราะฉะนั้นเขาต้องยกให้พรรคการเมืองเห็นไหมครับเขาไม่ได้ยกให้ท่านนะครับท่านไปเลือกเขาตลกไหมครับนี่คือรัฐธรรมนูญประเทศไทย ผมจึงต้อง ขจัดทิ้งอ่ะขจัดทิ้งอ่ะเพราะเป็นสิ่งที่ผิดเพี้ยนไม่ถูกต้อง เพราะนั้นทำให้ถูกต้องเสีย เราอย่าอยู่ในสิ่งที่ผิดเพี้ยนเลยอยู่กันมานานแล้ว นะอยู่จนชินคิดว่ามันถูกต้อง ที่ไหนได้มันผิดเพี้ยนมันไม่ถูกไอ้ที่ถูกคือเนี่ยผมให้ท่านเป็นผู้ปกครองตัวเองท่านงงมึนงงปรับตัวไม่ถูกไม่เคยเจอมันจะเป็นไปได้เหรอ คุณเป็นใครเป็นแค่ชาวบ้านคุณก็พูดไปเรื่อยเปื่อยท่านก็บอกอย่างเงี้ย ถ้าใครพูดอย่างนี้นะเอาง่ายๆผมมีไม้เด็ด ง่ายๆเลยมันไม่ยากอะไรหรอก ของจริงของแท้มันง่ายๆมันจัดการแป๊บๆจำไว้นะของจริงของแท้ทุกคนก็รู้นะของจริงมันไม่ได้มีอะไรเรื่องมาก มันเหมือนท่านได้กุญแจดอกที่ใช่อ่ะ ท่านเสียบไว้ปุ๊บบิดปั๊บหลุดพรวดเลยประตูก็เปิดปุ๊บท่านก็เข้าไปได้ออกสบาย ง่ายๆ ไม่เหมือนกับของปลอมโอ้โหทั้ง บิดทั้งกระแทกกระทันกระทุงเผากระแทกกระเทือนเลื่อยแล้วโอ้โห ไม่ออกสักทีประตูไม่หลุดสักทีทำกันมาเป็นหลายสิบปีเนี่ย90 ปีแล้วการเมืองประเทศไทยยังเละเทะอยู่ไม่ออกยังออกไม่ได้เลย แต่ท่านเพียงเอากุญแจจากผมไปเท่านั้นเอง เพราะผมคือกุญแจดอกที่ใช่ เหตุที่ใช่เพราะผมใช้หลักสัจธรรมการปกครองที่ถูกต้องที่ผมบอกทุกคนต้องเคารพปฏิเสธไม่ได้ ประเทศไทยไม่เคารพเลยทั้ง10 ข้อที่ผมยกมาเนี่ย จึงทำผิดจึงเดินหลงวนอยู่ในเขาวงกตตัวเองโดยตัวเองไม่รู้ตัวเองเดินในเขาวงกต แต่สังเกตได้ว่าเอ๊ะทำไมมันกลับมาที่เดิมวะวนอยู่ที่เดิมแต่ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุแล้วไม่รู้จะออกยังไงแล้วจะไปยังไงทุกวันก็ไม่รู้ว่าจะไปเป็นชาติมหาอำนาจ ผมมาบอกให้เป็นชาติมหาอำนาจก็มึนงงกันอยู่เนี้ยมันจะเป็นยังไงไปได้ยังไง ไม่ต้องมึนงงทำตามเสร็จผมแค่นั้นมันเดินไปเอง นะผมคือกุญแจดอกที่ใช่ท่านใส่เข้าไปเสียบปุ๊บบิดแก๊กหลุดละ ง่ายๆนี่เห็นมีอะไรซับซ้อนเลย ไม่มีอะไรซับซ้อน ง่ายๆอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นท่านทำตามสเต็ปที่ผมให้ นะ ท่านก็ไม่พอใจอีก คือการที่เปลี่ยนประเทศมันจะต้องโอ้โหต้องปักหลักสู้กันเป็นแรมเดือนแรมปีต้องใช้ยุทธศาสตร์นั้นยุทธศาสตร์นี้หาวิธี ติดตามกันทุกแง่ทุกมุมเอามันทุก อะไรเงี้ยไปสู้กันแบบนี้ที่ตามสมองท่านคิดอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ใช่ เข้าใจคำว่าไม่ใช่ไหม สิ่งที่ใช่คือนั่งดูคลิปผม ปัญญาเกิดส่งใบแสดงเจตจำนงมาทุกคนให้ทะลุ40 ล้านใบ เมื่อทะลุ40 ล้านใบที่นี่นำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเท่านั้นรัฐธรรมนูญมันไม่อยู่ รัฐธรรมนูญปี0มันไม่อยู่ เมื่อรัฐธรรมนูญปี0ไม่อยู่รัฐบาลใหม่ที่เป็นรัฐบาลเศรษฐาก็ไม่อยู่ก็ไปโดยอัตโนมัติ เข้าใจไหมไปโดยอัตโนมัติเมื่อไปแล้วการเมืองระดับชาติมันว่างอยู่ ทีนี้การเมืองท้องถิ่นก็จะขึ้นไปกลืนกิน ผมจึงให้การเมืองท้องถิ่นให้ทุกๆตำบลรีบจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจด่วน ไม่ต้องไปจัดเลือกตั้งหรอกท่านรีบติดธงสี่พิหลักไทยหน้าบ้านเลย ติดธงเลยประกาศเลย นะประกาศว่า เราไม่เอาเลือกตั้งท้องถิ่นแล้ว เราจะอัปเดตท้องถิ่นไปเป็น การเมืองทำการเมืองโลกเลยเราไม่มาทำการเมืองท้องถิ่นแล้ว เราทำการเมืองโลกเลย แบบนี้ประชาชนต้องแบบนี้ เนี่ยเขาจะจัดให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นคนในทุกตำบลต้องปฏิเสธ ไม่เอาแล้วไอ้ผู้ใหญ่กำนันกำนันผู้ใหญ่บ้งใหญ่บ้านอบตอบจ ไม่เอาแล้วเลิก เบื่อจะตายนะไอ้พวกตำแหน่งเนี้ยท่านเบื่อจะตายแล้วเข้าใจไหม ท่านก็ติดที่ครับธงสี่พิหลักประกาศบอกไม่เอาละฉันปกครองเองดีกว่าทำฉันจะตั้งเลยจะตั้งองค์การตำบลมหานาถ ประชาชนเนี่ยไปจัดตั้งกันเองเลยใครเกิดปัญญาก็รีบไปจัดตั้งด่วน เช่นพวกมีจิตอาสาพวกเป็นชมรมนั้นชมรมนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้ แล้วชมรมนั้นชมรมนี้ชมรมนั้นชมรมนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้ จิตอาสานั้นจิตอาสานี้ อะไรก็แล้วแต่ท่านจะต้องเตรียมทำเรื่องที่จะไปเสนอพวกสสพรรคการเมืองเตรียมไปยื่นอย่างนั้นอย่างนี้ ท่านไม่ต้องมายื่นพวกนี้หรอก ยื่นไปก็อย่างนั้นแหละเป็นกระดาษเศษกระดาษยื่นไปก็เก็บไว้ จะใช้ไม่ใช้ก็เป็นเกมการเมืองเขา แล้วเรื่องอะไรท่านไปทางแบบอย่างเงี้ยไปทางตัน ท่านไม่ต้องมาแบบนี้แบบเสียศักดิ์ศรีเสียเวลาเสียโอกาส เสียความมั่งคั่งมั่นคงไปเปล่าแล้วทำให้ท่านเป็นคนโง่ อย่าไปทำแบบนั้นอย่าไปยื่นเรื่องกับพวก ท่านมาทำตั้งองค์การตำบลมหานาถเลยเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจเลยท่านนี่แหละจะออกคำสั่ง จังหวัดจะต้องปฏิบัติตามประเทศต้องปฏิบัติตามท่านนี่แหละองค์การตำบลมหานาถเนี่ยเป็นองค์การที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ เพราะว่าในระดับชาติมันไม่มีการเลือกตั้งไม่มี เพราะฉะนั้น ตัวองค์การตำบลมหานาถมีตัวตนจึงขึ้นไปกลืนกินระดับชาติ ด้วยการสถาปนา มาตรฐานใหม่ที่เรียกสี่พิหลักนี่เอง องค์การตำบลมหานาถจึงเป็นองค์การใหญ่ มาแทนพรรคการเมืองนั่นเอง มาแทนพรรคการเมือง แล้วองค์การตำบลมหานาถจะลิงก์กับบ้านแต่ละหลัง บ้านแต่ละหลังเป็นสภาขององค์การตำบลมหานาถองค์การตำบลมหานาถทำตัวเป็นเหมือนสภานั่นแหละเหมือนออฟฟิศสภา แต่ละตำบลเป็นออฟฟิศของรัฐสภานั่นเอง ทำหน้าที่บริหารประเทศ เข้าใจยังเห็นภาพไหม องค์การตำบลมหานาถจึงยิ่งใหญ่สำคัญกว่าอบต.อีก นะองค์การตำบลมหานาถนี่ ออกมติเป็นของตำบลของจังหวัดของประเทศนโยบายต่างประเทศได้เลย ไปจากองค์การตำบลมหานาถแล้วองค์การตำบลมหานาถมี4สถานะ1เป็นรัฐสภา2เป็นธนาคารชาติ สาขาย่อย ดูแลเรื่อง retail ของ CBDC การเงิน CBDC เป็นแบบนี้นั่นคือองค์การตำบลมหานาถนะครับ และองค์การตำบลมหานาถอันที่3ก็คือหน้าที่คือ พื้นที่ของท่านท่านดูแลเรื่องการขนส่งเพราะฉะนั้นการขนส่งของทุก หน่วยงานขนส่งอ่ะซึ่งเป็นของต่างชาติฉะนั้นอ่ะเอาความมั่งคั่งร่ำรวยไปหมด ตำบลไม่ได้กินอะไรเลยคราวนี้ตำบลส่งเองจัดการเอง ไม่ให้ใครมาขับผ่านพื้นที่ตำบลอ่ะ ตำบลดูแลเองใครขับมาส่งสินค้าไม่ได้ ดังนั้นพวกส่งสินค้าทั้งหลายต้องมาคุยกับทุกตำบลคุยกับองค์การตำบลมหานาถ โดยไม่ต้องไปคุยทุกตำบล คุยแค่ตำบลเดียว คุยกับหน่วยงานเดียวแล้วเดี๋ยวเขาลิงก์ทั่วประเทศอ่ะ มาคุยว่าเอ้ยที่ท่านจะมาส่งเนี่ย ส่งอะไรทำอะไร เราจะไม่อนุญาตให้ส่งนะ พื้นที่ตรงนี้เป็นของตำบลนะ ตำบลมหาอำนาจเป็นเจ้าของพื้นที่นะ เข้าใจไหมมันเป็นแบบนี้นะตำบลนี่ยิ่งใหญ่นะครับ ฟังใหม่ดีๆนะถ้าท่านยังคิดจะ เป็นองค์การตำบลมหาอำนาจมันกระจอกงอกง่อยอยู่แค่ตำบลท่านเองอ่ะ กับเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจโอ้โห คุมจังหวัดคุมประเทศคุมนโยบายต่างประเทศ แล้วต่อไปจะไปคุมโลกได้ด้วยผมบอกได้เลยคุมโลกได้ด้วยองค์การตำบลมหาอำนาจนี่แหละครับ องค์การตำบลมหาอำนาจเป็นส่วนหนึ่งของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนะครับ เพราะนั้นลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจใหญ่นะครับ เทียบเท่าองค์การสหประชาชาตินะครับ เทียบเท่านะครับท่านอาจจะมึนงงเอ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะ องค์การสหประชาชาติก็เอาแค่ระดับประเทศ แต่ประเทศมันไม่มีใครเป็นรัฐบาลนี่ครับ คนเป็นประเทศก็คือ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจยึดประเทศทั้งหมด เพราะนั้นประเทศก็คือองค์การก็คือลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนั่นเองเข้าใจยังพอเห็นภาพหรือยัง ดังนั้นสหประชาชาติกับ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนะ อยู่ในระดับเดียวกัน นะขึ้นอยู่จะสำแดงให้เห็นไหมล่ะ แต่ผมต่อเชื่อมมาเรียบร้อยแล้วขึ้นอยู่จะสำแดงให้เห็นไหมล่ะเข้าใจพอเข้าใจยังเห็นภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นองค์การตำบลมหาอำนาจ จัดตั้งด่วน ทุกๆตำบลมี ยิ่งใหญ่ นะเพราะ เป็นสี่ฐานะเป็นรัฐสภานะเป็นรัฐสภาเลย เป็นเงินการเงินด้วย CBDC Detail ดูแลการเงินของประชาชน นะแล้วก็เป็นดูแลสินค้าส่ง ในพื้นที่ แล้วก็อันที่สี่เป็นพุทธคอสมิก เกี่ยวกับเรื่องเวลาจัดการเรื่องเวลาเรื่องจิตวิญญาณ อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะเอาแค่3เรื่องแรกนี่ก็ คุมหมดแล้ว เข้าใจนะเห็นภาพนะเห็นภาพองค์การตำบลมหาอำนาจหรือยังดังนั้นทุกๆตำบลรีบตื่นด่วนรีบไปจัดตั้งด่วนใครจัดตั้งก่อน นะ ผมให้ จัดตั้งก่อนเนี่ยได้คนละแสนนะครับ ได้คนละแสนนะครับ องค์การตำบลมหาอำนาจ มี10คนผู้หญิง5ผู้ชาย5คนละแสนก็1 ล้านแล้วเนี่ยรีบจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจด่วน นะ แล้วก็ทหารไซเบอร์อีกของแต่ละตำบลมีทหารไซเบอร์100นาย นะ100นายรวมก็อีก10คนนี้ก็เป็น110ละ เนี่ยทหารไซเบอร์ แล้วทหารของกองทัพไทยมาสมทบอีก4นาย เป็น114แล้ว นะเนี่ยยังมีตำแหน่งอื่นๆอีก จิตอาสาอื่นอะไรเนี่ย นั่นแหละทหารไซเบอร์นี่ก็เหลือเฟือแล้วแค่ทหารไซเบอร์เนี่ยทหารไซเบอร์100นาย ทำหน้าที่ตอบสนอง10ทีมปฏิวัติ10ทีมปฏิวัติเนี่ยแต่ละทีมมีอยู่ตัวแทนประจำแต่ละตำบล10คน ที่จะอธิบาย ในการปฏิวัติ10ด้าน10เรื่องให้ประชาชนได้เข้าใจอย่างเงี้ย นะเพราะฉะนั้นเครือข่ายที่นี่มีครบถ้วนแล้ว เครือข่ายของ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเนี่ยนะ องค์การตำบลมหาอำนาจก็มีคนมาสมัครกัน ใครมาสมัครก็คนละแสนคนละแสนคนละแสน นะ ไอ้คนละแสนนี่เป็นองค์การตำรวจมหาอำนาจส่วนทหารไซเบอร์นั้น ก็จะมีเงินให้นะฮะมีเงินค่าตัวให้แต่ว่าไม่น่าจะถึงแสน ไม่น่าจะถึงแสนนะครับ ถ้าถึงแสน100 คนเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ มันก็เป็น10 ล้านเนี่ย10 ล้าน เดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนนะอาจจะเป็นไปได้นะ แต่ไงมาสมัครไว้ก่อนสมัครไว้ก่อนนะฮะ ก็เชิญมาสมัครตื่นตัวทั้งบ้านทั้งเมืองได้ละ เลิกไปทำ การเมืองเก่าๆเน่าๆไม่ต้องไปจัดเลือกตั้ง สถาปนาตัวเองเลยเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจ อ่ะ ประกาศไปเลยไม่เอาอบตอบจนะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ไม่ใช่การกระด้างกระเดื่องนะ นี่คือการอัปเดตยกระดับพัฒนาวิวัฒนาการและเป็นสิทธิปกติที่ประชาชนเขาจะเลือกเอาแบบไหนเป็นสิทธิ์ของประชาชน ไม่ใช่เป็นของหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ไม่ใช่นะครับเป็นสิทธิ์ของประชาชนเขาเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกระบบระบอบอะไรก็ได้ นะ ไม่ใช่รัฐธรรมนูญมาสั่งไม่ใช่ที่นี่ยกเลิกรัฐธรรมนูญ <laughs> ใช้มาตรฐาน4 พิหลักที่มันสูงกว่ารัฐธรรมนูญ เป็นเรื่องที่ท่านมึนงงมากไม่เคยเจอแต่นี่คือเทคนิคชั้นสูงที่ผมนำมาให้ท่านใช้ ท่านยังใช้ไม่เป็นยังไม่รู้จักเพราะนั้นขอเชิญท่านที่ เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นศิลปินเป็นนักพูดที่ดี พูดภาษาท้องถิ่นอ่ะ ท่านมาเลยที่พูดภาษาท้องถิ่นมันจะได้เข้าใจกันง่ายเร็ว ผมพูดภาษากลางมันยังเข้าไม่ถึงคนท้องถิ่นเพราะนั้นต้องเชิญคนท้องถิ่นพูดภาษาท้องถิ่น มันจะเข้าใจกันง่ายเร็วไว ศิลปินท้องถิ่นก็มาช่วยอธิบาย เปิดการแสดงอธิบายให้ประชาชนได้เข้าใจ นะ เป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็เก็บใบแสดงเจตจำนงของประชาชน มานะเป็นแบบนี้นะฮะมาขึ้นเงินได้ คงเห็นภาพที่ผมอธิบายกันแล้วนะ นี่เท่าไหร่20 นาทีแล้วก็คงเพียงพอแล้วต่อไปผมจะอธิบาย เงิน100,000ที่ประชาชนจะได้ ท่านไม่ต้องมารอ10,000ของรัฐบาลเศรษฐาแล้ว ผมมี100,000มาชดเชยให้ 100,000และเป็นเงินที่ประชาชน ได้ง่ายเร็วไวด้วยได้อย่างไรขอเชิญดูคลิปต่อไปครับผมอธิบายว่าจะได้100,000ก่อน10,000ได้อย่างไรขอเชิญครับดูคลิปต่อไปครับผมแอดธรรมดายินดีต้อนรับทุกท่านสวัสดีครับ